สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางพ่อบูดเด้อนะครับ พ่อบูดที่เคยฝันว่าเลขลอยเทิงฟ้า เข้าสามตัวตรงนะครับ ในงวดนี้เพิ่นว่าได้มาแล้วนะครับ เลขสองตัวนะครับ เลขอีหยังนะครับ หรือเพิ่นฝันแบบใด เฮาลองไปติดตามแนวทางของพ่อบูดกันเลยนะครับ พี่น้องเอฟซีบอกให้ตามหลายคนนะครับ หมอรวยก็เลยตามให้ ลองไปติดตามความฝันของพ่อบูดนะครับ แนวทางของเพิ่นกันเลยครับ เป็นหยังยาย หาฟืน <laughs> ตัดให้ โอ้ย ฝันดีไปพ่องวดเนี่ย ไปบ่ใกล้กับหางวดนี้เข้าเด้ หางวดนี้มาเห็นเด้
ใกล้เคียงนะ
งวดก่อนกัน เข้าสามตัวตรงอยู่
แม่นอยู่ แต่ว่างวดนี้แล้ว
วันนี้ก็บ่แน่แล้ว <laughs> เลยไหวบ่พ่อ ไหว กำลังถึงกันเด้
บ่ไหว เนื้อขาดมาหลายแล้ว ยัง เอ้า เดียวเนี่ย
เอาแม่นบ่ นึกว่าซุมพี่หมวกฟันไว้แหม
พอแล้ว เนี่ยยังต้นเดียวเนี่ย
โอ้ พ่อเป็นผู้เฮ็ดบ่เถาะ
เออ
ซื้อเอาบ่พ่อ ซื้อเฮ็ดฟืนบ่พ่อใหม่
ไปอ่องซื้อที่เพิ่นเลยบอกมาเอาฟืน
โอ้ คือพ่อซื้อที่
ไปอ่อง
โอ้ พ่ออ่อง อ๋อ พ่อใหญ่อันเฮาเนี่ย
เออ เพิ่นเลยบอกมาเอาฟืน เลยมาเอาฟืน
เลยมาเอาฟืนดีกว่าเนาะ
โอ้ย ฝันมาคิวแม่นเลย
โอ้ย ลองจักงวดนะเพียงพอ หาพี่น้องเอฟซีนำหมานนำจักงวดนะ เอาแบ่งลูกหลานนำจักงวดนะ หาโชคหมานเขาเจ้าก็ว่าอยู่ ตามที่พ่อบูดให้จักงวดนี่เด้อ หาเขาซั่นว่า หาได้ตัวดีว่าซั่นดอก
ลองเบิ่งเสื้อ 17 ลองเบิ่งเด้อ
17 เด้อพ่อ
กับ 90 ลองเบิ่ง
พ่อฝันว่าจั่งใดบ่
เออ แต่ว่าลองเบิ่ง ถ้ามันแม่น ถ้าบ่แม่นก็ตกไกลอีกแล้วบัดนี้เนาะ
<laughs> ก็ทดสอบทดลองเนาะพ่อเนาะ เป็นเลขฝันบ่พ่อส่วนใหญ่ อันนี้ฝันคือกันบ่
เออ อันนี้ก็ฝันคือกันล่ะ หามันแม่น หาบ่แม่นก็จักเฮ็ดจั่งใดเนาะ
ครับผม
อันนั้นก็โทรมา อันนั้นก็บ่โทร
บ่บอกฟังจังหน่อยจะพอว่าฝันจั่งใด
ว่า
ฮะ
บ่ฝันดอก มีแต่ว่าลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่ง
ที่พ่อว่าให้เป็นลองซะเนาะ
17 เออ 17 กับ 90 ลองเบิ่ง
17 กับ 90
ว่าตัวดีอยู่สิหลาย
ฮะ
ป้าอยู่ลงตัวดี
ลองเบิ่งอันตัว
ครับผม
17 นั่นล่ะ
พอเราว่าให้ 17 เด้อนะครับ กับ 90 งวดนี้เด้อนะครับ เพราะฝันว่าบ่อยากบอกนะครับ ย้านมันเคลื่อนเพิ่นว่า เอาตัวเลขไปเลย
หามันท่วม
หามันท่วมเนาะ ซึ่งงวดอันลอยมาเนาะพ่อเนาะ โอ้ งวดยังคักยังแน่เนาะ ในฝันลอยมาลองลองมา
ท่วมสองงวด งวดนี้ตกไปไปเลย
งวดว่าหันมันก็ บ่เข้าเนาะ ว่าหั่นเนาะ
บ่เข้า นั่นแหละ
วันนี้พอแล้วก็ว่าฝันแล้วบ่อยากเล่านะ แต่ว่าตัวเลขให้อยู่
นะ ได้ 90 กับ 17 ลองเบิ่งหั่นล่ะ เท่านั้นล่ะ
ครับ เท่านั้นล่ะเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวลูกมาหลานเบิ่งเนาะครับเนาะ หาโชคหมาน หาบ่ได้มานำก็ซื้อนะครับ แต่ว่าเป็นฝันดีอยู่เนาะพ่อ
ฝันดีอยู่
ฝันดี ฝันดีนะครับนะ พ่อยืนยันแล้วเด้อนะ ฝันดี แต่ว่าอยากแก้ความฝันให้ฟัง แต่แก้แบบมันเคลื่อนนั่นละ
ลองเบิ่งหั่นละ หามันท่วม
เอาลองเบิ่งเด้อนะครับ ตามนี้แหละ
ท่วมก็แล้วไปซั่นแล้ว บรรลุนยามใดบ่
ครับ ฝันดีได้อยู่ได้เนาะ เอาก็สิรอเบิ่งเด้อนะครับ ให้มันต่อ เพราะว่ามาโลดงวดหน้าให้มัน
ท่วมให้แน่ใครเนาะ
เออ
คอยเรียนยังสิแล้วนะ ขาดอยู่
เออ เนื้อว่านซุมให้หมกฟันไว้น่ะ โอ้ เสียอีพอฟันตัวนี้กำลังยังดีตัวนี้
พอฟันได้อยู่
ฟันได้นะครับ กำลังดีอยู่ครับ
เอาไปเสียบปืน นี่ตัดอยู่
ขับรถใจท่าเรือเนาะ ใช่ ไปเฮ็ดงานทางท่าเรือนะครับ
โอ้ย เอาเด้อ เขาแน่ใครนอนไป
ครับผม แล้วขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับ คุณพ่อว่าอันเอาตัวเลขไปโลดเพิ่นว่า ก็ฝันอันว่าบ่ทันอยากเว้านะ แต่เพิ่นว่าฝันดีอยู่ ซื้อเอาโลดเพิ่นว่าให้มักนี่ เดี๋ยวมาได้ขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับ สำหรับพ่อบูดเด้อนะครับ คิดว่าสิดีคือเขียวลอยมาแล้วคิดว่า <laughs> แต่ว่าอยากปากเนาะ วันนั้นก็ว่าลอยมาเป็นตัวเลยนะครับ งวดนี้อีพ่อว่าอยากเว้าหลาย แต่ว่าให้เป็นตัวเลย แสดงว่าเราก็ฝันดีคือเก่าแล้วเนี่ย เอ้า บูดมาหางยาวเถอะ บูดต้องบ่อยไม้เด้เนาะพ่อเนาะ
ได้ปะ
บูดนี่ต้องบ่อยไม้เด้เนาะ
เออ บ่อยไม้ดอก
เออ แล้วเดี๋ยวไปเขียนแตะปอปลา เอาเด้อนะครับ คุณพ่อเราก็ว่าฝันดีคือเก่าหั่นล่ะนะครับ ยันแม่นฝันดีลอยมาคือเก่าอยู่ เราบ่อยากปากนะ เราอยากมันเคลื่อนเพิ่นว่า เอาไปเลยตัวเลขเพิ่นว่า 17 กับ 90 นี่แหละ อีพ่อเราว่านะครับ บ่ให้หลาย ให้สองคู่ซ้ำนี่แหละนะครับ เว้า เพิ่นว่าเดี๋ยวหลายมันสิว่าหลายเนาะ เดี๋ยวหลายสิว่าคุยอีกเพิ่นว่า เอาไปเลย 17 90 ก็สิแม่นฝันดีคือเก่าหั่นล่ะนะครับ เพิ่นเลยบ่อยากปากนะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อนะครับ 17 19 เอฟซีหลายคนก็บอกตามอีพ่อให้แน่ว่าซั่นดอก อีพ่อเราคือฝันดีแท้ว่าซั่นดอก
โอ้ย เพิ่นให้นั่นซื้อแล้วว่าเด้อ
<laughs> เอาบ่ว่าดอกยาย มันแล้วแต่ความมักนำ เจ้ามักนำเขาเจ้าก็ซื้อ ถ้าเจ้าบ่มักนำเขาเจ้าก็แล้วไป แต่คนที่เขาก็อยากฟังฝันนี่ล่ะ ว่าฝันดีบ่สินะ แต่ฝันดีกับมั่นใจนำซื้อนำสิแหม ส่วนใหญ่เป็นจั่งซั้นนะครับ เอฟซีเพิ่นนะครับ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นบ่อยากเว้า เฮาก็บ่บังคับคุณพ่อเนาะ แต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจอยู่ ฝันดีเติบอยู่นะครับ ก็เลยอยากแบ่งปันให้หมอรวย ว่าขอนำพ่ออีกจักงวดแนวซั่นน่ะ ผู้ถ่ากะถ่า ถ่า ขอเลขอีพ่อบุญให้แหน่เด้อ ซั่นน่ะ
โอ้ย แม่ครับ
แล้วตะวันผู้หารทายเลขเด้อ ถึงไปชั่วโมงเด้อ อย่าสินะ โอ้ พ่ออยากไอ้กล้อง <laughs> คอยอยู่ เอาสิละครับ หมอรวยไปชั่วโมงละนะครับ ผู้ใดฝันดี ผู้ใดฝันเด่น หมอรวยก็นำหาให้นะครับ พ่อบุตรก็ตามมาแล้วนะครับ พ่อละว่าเอาโลด สิเลยเห็นว่า อย่าถามดูเพิ่นว่า ปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
นี่ก็
พ่ออายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
มัน 73 ที่เขานี่ล่ะ
โอ้ 73 ย่างแล้ว โอ้ ยังแข็งแรงอยู่เนาะ ซุมื้อเพิ่นได้ 70 กว่าถือว่ากำไรเด้ คนซุมื้อเนี่ยบ่ยืนคือแต่เก่า ผู้เฒ่าสมัยเก่ายืน ซุมื้อเป็นหนุ่มเป็นแหน่นอยู่ก็ไปก่อนแล้วหลายนะครับ
หลายแล้ว
หลายแล้วนะพ่อเนาะ นี่สิแล้วผู้เฒ่าเก่าแข็งแรงเนี่ย แก๊ดแก๊ดแก๊ดอยู่ ที่แรกก็ท้วงเพิ่นว่า โอ้ย เลื่อยไหวบ่ล่ะพ่อ ว้าย พ่อเลื่อยเพิ่นเตออยู่นี่ซั่นเนาะ <laughs> นึกว่าอ่านเขาเจ้าเลื่อยไปถามเพิ่น เห็นแท้อีพ่อแล้วเฮ็ดเอาเด้อนะครับ
คอยเฮ็ดจังซี่แล้วมันขาดที่ได้ล่ะ
เฮ็ดจัดไว้เนาะนี่ล่ะผู้เฒ่าเก่านี่ ว่าซั่นพอดี ชาวนาเนาะพ่อเนาะ ชาวนามีแต่หัวต่อยไงเนาะ ยังเป็นนาได้แม่นว่าสมัยก่อนเนี่ย มันบ่ได้แปลนจังซี่เด้ครับ แต่เก่าหกๆ จังซี่ล่ะ แต่เก่า
คนหัวต่อแต่ละหัวต่อ
ก็จะได้เป็นนาให้ลูกให้หลานกินเนาะพ่อ เท่าซุมื้อเนาะ นะครับ นี่ก็สิเป็นซี่ล่ะพี่น้องนะครับ นี่พ่อเราเป็นผู้ตัดเบิดเด้ครับเนี่ย เอาซั่นละเด้อพี่น้องนะครับ สรุปนะครับเด้อนะครับ คุณพ่อเพิ่นมาให้หลายตัวเนาะ คุณพ่อบุญเนาะ เพิ่นให้มา 17 กับ 10 กับ 90 นี่แหละนะครับ เป็นแนวทางของเพิ่น ความฝันเพิ่นบ่อยากเว้านะครับ คงสิเป็นฝันดีขึ้นเลขลอยมาเถื่อก้อนนี่แหละ คิดว่านะครับเนาะ ผู้ใดมักก็เอานำเด้อนะครับ 17 90 เลขพ่อบุญมาให้หลายตัวนะครับ ให้น้อยๆ แข็งๆ เลยนะครับงวดนี้ หมอรวยก็นั่งแก๊บๆ เพิ่นก็เลยมาอีแหละท่านบ่เนาะเนาะ โอ้ย
เป็นแดนแล้วเป็นไง
เลื่อยเป็นบ่ได้แล่นเนาะ
นี่มันนั่งมองเป็นแล่นหมด ทับตายนั่นก็
<laughs> ผู้ถ่ายก็ถ่ายอย่างเดียว เพราะว่าเงินเลยเบิ่งทางลม ว้าว ลมพี่น้อง เฮ้ย แม่นความอีพอละว่าอีหลีตัวนี้ <laughs> เอาซะละครับ โชคๆ หวานๆ นำพ่อบูดเด้อนะครับ เรื่องวันนี้เฮงปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันครับ
โทมนะแม่
โทมอีพอในแม่น่ะ หนูเล่าเว้าล่ะ แสดงว่าเป็นฝันดีแต่อีพอเราบ่อยากเว้าหลายนะครับเนาะ เว้าหลายก็ย้านมันเคลื่อนนะครับ ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับ เว้าเพิ่นไว้เด้ ในเรื่องว่าบอกว่าบอกเนี่ย เพิ่นให้แต่ตัวเลขมาก็คักแล้วนะครับ เพิ่นเป็นคนฝันดี ฝันแม่นแบบนี้มาแต่ใดนะครับ ว่าเดี๋ยวก็เป็นโตเพิ่นให้มาเลยนะครับ แต่ว่าความฝันเพิ่นว่า หยิบไปจักหน่อย มักซื้อนำโลดเพิ่นว่า อย่าเว้าดูเพิ่นว่า <laughs> ตามนั้นนะครับ มีแฮงปังๆ ครับ